ทรานซิสเตอร์ MOSFET วัดจากพวกนั้นก็ฟ้องเครื่องก็ฟ้องว่าไม่เสีย แต่ทำไมเวลามาใช้แล้วมันเสีย คือมันใช้ไม่ได้ ทีนี้ ผู้เฒ่าก็เกิดความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งว่ายังไงต้องทำเครื่องมือที่วัดไอ้เจ้าตัวนี้ให้ได้ โดยที่ว่าลงทุนไม่มาก ลงทุนไม่มากนี่หมายความว่าจะต้องเห็นความแตกต่างว่าตัวดีกับตัวเสียเนี่ยเขาแตกต่างกันยังไง เพราะฉะนั้น เครื่องมือที่ผู้เฒ่าทำเนี่ย เครื่องมือที่ผู้เฒ่าทำเนี่ย จะมาใช้เสริมร่วมกับมัลติมิเตอร์ เพื่อให้วัดอาการเสียตัวนี้ให้ได้ ราคาจะต้องไม่เกิน 1K หรือ 1,000 แต่ที่ผู้เฒ่าทำมาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 100 ถึงไม่เกิน 500 ละ ข้อดีของเครื่องที่ผู้เฒ่าทำขึ้นมานี้ มันดีเกินกว่าที่คิดอีกก็หมายความว่ามันสามารถ วัดเซมิคอนดักเตอร์ได้ทุกชนิด เช่นขนาดความโตของชิป จุดเสีย ที่ว่าเครื่องมือธรรมดาวัดไม่ได้ แต่ตัวนี้วัดได้แล้วฟ้องออกมาอย่างชัดๆเลยนะ ว่ามันเสียส่วนไหนบริเวณไหน อะไรยังไง เพราะฉะนั้นเครื่องมือตัวเสริมเนี่ย สามารถ มันมีขนาดเล็กนะ เราสามารถนำไปเวลาเราจัดซื้ออุปกรณ์ตัวพวกนี้ เราเอาไปวัดได้เลย ถ้าเกิดวัดแล้วผ่านเราก็ซื้อทีละหลายตัวได้ ถ้าเกิดวัดแล้วไม่ผ่านเราก็หยุดการซื้อ เราจะไม่เสียตังค์เปล่าเนาะ เครื่องมือที่ผู้เฒ่าทำขึ้นมาเนี้ย ไว้ผู้เฒ่าจะทำให้ในอีก EP หนึ่งนะ ผู้เฒ่าให้วงจรไปทำเองโดยผู้เฒ่าไม่ได้ทำขาย การวัดมีความถูกต้องถึง 100% หมายความว่าเครื่องมือเสริมที่ผู้เฒ่าทำเนี่ย สามารถแยกแยะ อาการเสียของเจ้าตัวนี้ได้ และสามารถแยกแยะว่า MOSFET Power MOSFET IGBT Transistor SCR หรือ Semiconductor ทุกชนิดอ่ะมันสามารถแยกแยะได้ว่า ดีเสียหรือเสื่อม หรือน่าใช้ไม่น่าใช้ หรือว่าเกรดไหนเอา จะเป็นของจริงของปลอมก็วัดได้อีก เครื่องมันจะฟ้อง ผู้เฒ่าเคยหลวมตัวสั่งไอ้เจ้าตัวนี้มา ตอนที่ยังไม่ได้ทำเครื่องมือนี้นะ สั่งมาเป็นกำเลย ปรากฏว่าใช้ไม่ได้ทั้งกำเลย แต่หลังจากที่เครื่องมือตัวนี้ผู้เฒ่าทำสำเร็จแล้ว ผู้เฒ่าเอาไปวัดดูปรากฏว่า ใช้งานได้ รู้ด้วยว่าดีขนาดไหนดีมากดีน้อย ผู้เฒ่าก็สั่งมาอีกกำหนึ่งอ่ะ อีกกำมือหนึ่งอ่ะ แต่ในกำมือนี้ไม่ใช่ราคาถูกๆนะ เพราะเหตุที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เฒ่าเปิดเผยเรื่องนี้ ราคาของเจ้าตัวนี้ จะเปลี่ยนแปลงทันทีเลย เปลี่ยนแปลงในทางที่สูงขึ้นแน่ๆ ผู้เฒ่าก็เลยสั่งมาหลายตัวแต่ที่ผู้เฒ่าไม่มีขายนะบอกก่อน ผู้เฒ่าสั่งไว้เพื่อศึกษา และให้ช่างที่เขามาซ่อมเขามาใช้เท่านั้นเอง ไม่ได้ขาย แต่วิธีวัดวิธีเช็คเนี่ย ถ้าทำตามผู้เฒ่าเนี่ยจะสามารถเช็คสเปคแบบนี้ได้เลย เขาบอกว่าที่เขาพิมพ์บนเนี้ย เขาบอกว่าตัวนี้ 41 แอมป์ 600 โวลต์ แล้วเราไปซื้อเราจะรู้ได้ยังไงว่า ไทแอกเราไปซื้อ 41 แอมป์ 600 โวลต์จริงๆ เครื่องนี้สามารถแยกแยะได้ ว่าขนาดแอมป์เท่าไหร่ ขนาดทนโวลต์ได้เท่าไหร่ เครื่องนี้บอกได้เลย ไม่พลาดด้วย เครื่องมือตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องมือประจำโต๊ะช่างหรือช่าง Diy นะ เพราะจะไม่เสียเงินเปล่า เฉพาะ ไทแอกตัวนี้ผู้เฒ่าสั่งจากกทมมาเนี่ย ปรากฏว่า ตัวละ100 ซาว แต่ มาใช้แล้วใช้ไม่ได้ เลยสั่งจากนอกเอกแหละ สั่งมาตอนแรกตัวเดียวก่อน เพราะว่ามาเช็คสเปคผ่านแล้วผู้เฒ่าสั่งอีกเป็นกำเลย เพราะว่าของดีหายาก ระดับประมาณ100 ซาว 150 อย่างเงี้ย ผู้เฒ่าว่ามันคุ้มนะ เพราะเหตุที่ว่า ตัวที่มันใช้งานได้ปกติ เขาทำส่งโรงงานผลิต และประกอบเนี่ย ตัวหนึ่งตก300กว่า แต่ที่ผู้เฒ่าได้มาเนี่ย ตัวละ120 ถึง 150 รับได้เลยแหละ อันนี้ก็หมายความว่า แล้วแต่ท้องถิ่นนะ แล้วแต่พื้นที่นะ ว่าเราไปวัดดูแต่ละเจ้าเนี่ยจะไม่เหมือนกัน บางเจ้าก็เป็นเกรดดีไปเลย บางเจ้าก็เกรด reject reject คือเกรดคัดทิ้งนะ ถ้าผู้เฒ่าจำไม่ผิดผู้เฒ่าอธิบายให้ฟังแล้ว เกรด reject เป็นยังไง ลองไปหาฟังดูในคลิปผ่านมานะ เอาละมาต่อเลย สังเกตอย่างหนึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นราคาถูกเนี่ย เขาจะไม่มี วาล์วไฟฟ้า วาล์วน้ำนะ เป็นวาล์วไฟฟ้าเขาจะไม่มี แต่ เจ้าช้างน้อยอาบน้ำตัวนี้จะมี วาล์วไฟฟ้าแบบนี้นะ ราคาตัวนี้ราคาสูงอยู่ เขาจะมีวาล์วไฟฟ้าเห็นไหม อะไรผิดปกติมาปุ๊บเขาจะตัดทันที นี่คือไทแอกสามขาเหมือนกัน เป็นไทแอกที่คุณภาพดีนะตัวนี้นะ รูปร่างเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เราสามารถใส่แทนไว้ได้เลย สายเส้นนี้เป็นสายน้ำเข้าหม้อต้มนะ และจะเดินทางมาจนถึงด้านล่างนี้ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิน้ำตรงนี้จะต่ำ จึงเป็นที่ระบายความร้อนของไทแอกได้ ไทแอกที่ 3,000 วัตต์ 4,000 วัตต์ 5,000 วัตต์ 6,000 วัตต์เนี่ย ความร้อนก็จะเกิดสูงมาก แต่ ผ่านการระบายความร้อนโดยน้ำเย็นตรงนี้ ปัญหาก็ไม่เกิด ตัวเดิมของไทแอกตัวนี้ จะเป็นแบบนี้นะ เหมือนตัวแพงแบบนี้ แต่ ตัวแพงตัวนี้ ใช้มาอยู่ประมาณ10 กว่าปีแล้ว ก็ยังไม่เดี้ยง แต่ ไทแอกแบบนี้รูปร่างเหมือนกันเบอร์เหมือนกัน ยี่ห้อเหมือนกัน มาใช้กับของถูกตรงนี้ ปรากฏว่าได้แค่ปีกว่า ได้แค่ปีกว่าหมายความว่า คุณภาพเขาไม่สูงเท่าตัวแพง เอาใหม่ ผู้เฒ่าจะอธิบายการทำงานของ หม้อต้มเครื่องทำน้ำอุ่นนะ เริ่มจากสายไฟ LN มาเข้าตรงนี้ ผ่านตัวเบรกเกอร์ ประมาณ 30 แอมป์นะตัวนี้ ป้องกันไฟ leak รั่วนี่ก็ประมาณ 15 มิลลิแอมป์ สังเกตอีกอย่างหนึ่งเขาจะมี ปุ่มตรงเนี้ย ถ้าเบรกเกอร์ธรรมดาจะไม่มีนะ แต่ถ้าเป็นเบรกเกอร์ ชนิดที่ว่ากันไฟรั่วนี่เขาจะมีปุ่มนี้ด้วย ไฟก็ออกมายังสายสีขาวเส้นหนึ่งก็คือมาเข้า ไทแอกขากลาง เป็นขาแอโนดเขานะ และสีดำอีกเส้นหนึ่งตรงนี้ นี่นะสีดำนะ จะออกไปเข้า สายกาว นี่คือแผง control ของเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องหรี่ไฟนะตรงนี้เป็นตัวหรี่ ฮีเตอร์ ตัวนี้จะหรี่ความร้อนฮีเตอร์นะ ควบคุมโดย ใช้ volume ในการปรับความร้อน หลอดไฟ2หลอดตรงนี้ สีแดงจะเป็นไฟบอกว่ามีไฟรั่ว สีเขียวจะบอกว่าเครื่องทำงานปกติ เครื่องหรี่ไฟตรงนี้บอร์ดหรี่ไฟนะ บอร์ดหรี่ไฟตัวนี้ จะมาควบคุมไทแอกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปขับฮีเตอร์ ซึ่งอยู่ในหม้อต้มเนี่ย ทีนี้เรามาไล่ทางน้ำกัน น้ำเย็นทางเข้าเขาจะอยู่ตรงนี้ นะ จากตรงนี้ เข้ามายังท่อนี้แล้วเข้าในหม้อต้ม ไทแอกตรงนี้ก็ได้รับการระบายความร้อนจากทางน้ำเข้าด้วย ใครอย่าเอาไทแอกไประบายความร้อนที่ทางน้ำออกนะตรงนั้นจะร้อน นี่ทางน้ำออก จุดที่สำคัญของเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย ให้สังเกตบริเวณนี้ดีๆ สายไฟจะเข้าตรงนี้นะ สายเมนจะเข้าตรงนี้3สาย เส้นหนึ่งเป็น L เป็น N เป็น L เข้านี้นะเป็น N เข้านี้ และตรงนี้คือสายดินสายกาว การ Diy การซ่อมทุกครั้งเนี่ย จุดกาวจุดนี้สำคัญที่สุดที่สุดเลยนะ ถ้าไม่มีจุดกาวตรงนี้อย่าใช้ กาวก็คือ ต่อลงดินนั่นเองถ้ามีการรั่วของหม้อต้มหรือฮีตเตอร์รั่วลงน้ำ เขาก็จะ ลดความรุนแรงลงโดยการที่ว่า เบรกเกอร์ตัวนี้จะตัด หรือ วงจร ground leak detect เนี่ยจะทำงาน ground leak detect ที่ตรงนี้นะ อ้าวมาสังเกตของแพง ของแพงเนี่ย มีเหมือนกัน เบรกเกอร์สีดำตรงนี้นะ และเห็นเขียวๆตรงนี้นิดนึงไหม เขียวๆตรงนี้ก็คือว่าปุ่ม test ground leak detect เหมือนกัน หมายความว่า test ไฟรั่ว เนี่ย ELB test เนี่ยคือจุดนี้แหละ จุดนี้นะ ELB test เนี่ย จุดนี้ ทั้ง3เครื่องเนี่ย จุด test มันอยู่ตรงนี้ แต่เขาจะทำให้ง่าย ให้ง่ายต่อการกดนะ ไม่ต้องมากดตรงนี้ รุ่นนี้เขาใช้ ดันด้านล่างถ้าเกิดว่า ไฟรั่วมันจะดีดลงมายาว แต่ เราสามารถกดให้มันสั้นกลับเข้าไปได้ก็คือการ reset นั่นเอง ตัวนี้ก็เหมือนกัน เขาจะต่อแกนออกมาเนี่ย เพื่อ ให้เรา reset แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะเขาจะเป็นปุ่ม reset เฉยๆคล้ายๆแบบนี้ เนี่ยเป็นปุ่ม reset แล้ว เขาจะไม่ใช้แรงโยก สังเกตอย่างหนึ่งนะเครื่องนี้ triac ตัวนี้เสีย อาการเสียเขาคือ ลูกค้าที่เอามาเนี่ยเขาเป็นช่าง Diy เหมือนกัน เขาก็ดูใน YouTube นะว่าให้เปลี่ยนเจ้า triac ตัวเนี้ย ปรากฏว่าที่ร้านใกล้บ้านเขาไปซื้อมาตัวที่3แล้ว ใส่เข้าไปอาการเหมือนเดิมเลยคือว่า ความร้อนสูงสุดหรี่ไม่ได้ ใช้มัลติมิเตอร์วัดก็ดี เราสังเกตอย่างนะ triac ตัวนี้เดิมๆมันไม่ใช่ตัวแบบนี้เดิมๆมันจะเป็นตัวแบบนี้นะ เนี่ยเป็นปีกอย่างเงี้ย แต่ triac ที่มาใช้กับ เครื่องรุ่นนี้12 ปีแล้วก็ยังใช้ได้ แต่ triac ที่มาใช้กับ บริเวณนี้นะ บริเวณนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้ไม่ใช่ตัวเดิมแล้วเป็นตัวที่ผู้เฒ่าเปลี่ยนแล้ว ผู้เฒ่าไม่สามารถหา triac รุ่นปีกแบบนี้ที่ว่าคุณภาพดีได้ ปัญหาที่ผู้เฒ่าเจอก็คือว่าของปลอมเยอะมาก และของที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพหมายความว่า เป็น triac ราคาถูกแต่มันขายราคาแพงอะไรทำนองนั้นแหละ ของที่เขา reject แล้วคัดทิ้งอ่ะ เขานำมาใช้กับเครื่องพวกนี้หรือว่าวางจำหน่ายขายเป็นอะไรอย่างเงี้ย ช่างเสียตังค์ครั้งละ100 ซาว100 ซาว3ตัวก็360แล้ว ไม่น่าเลย เพราะอะไรเพราะมิเตอร์มันบอกไม่ได้ ว่า TRIAC อะ มันเสียอาการนี้อาการอะไรเดี๋ยวผู้เฒ่าจะเล่าให้ฟัง ผู้เฒ่าถึงบอกว่าทำแต่ละคลิปนี่ยาว เพราะว่ามันลึกสุดซอย ผู้เฒ่าจะมองนะระหว่างฝั่งของถูกกับฝั่งของแพงเนี่ย เมื่อผู้เฒ่าเห็นอะไรแล้วผู้เฒ่าก็จะอธิบายให้ฟัง อย่างเช่น คุณภาพของอุปกรณ์ ง่ายๆเลยเจ้าเบรกเกอร์ตัวนี้ เจ้าเบรกเกอร์ตัวนี้ เป็นของราคาถูกนะ ของราคาถูก ถูกกับแพงมันต่างกันยังไง ราคาถูกนี่ ระบบกันไฟรั่วอายุมันสั้น และ contact มันอะ contact ที่ว่า ขั้วต่อของสวิตช์โยกอย่างนี้นะขั้วต่อ contact มันอะ มันเป็นแบบที่ว่าใช้ไปแล้วก็ดำไปอย่างเงี้ย เสียง่าย แต่ ของเจ้าตัวเนี้ย ราคาเขาอยู่ที่ประมาณ K กว่า 12 ปีแล้วยังไม่พังแต่ ราคาอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 300 เท่านั้นเองไม่ถึง K แต่อายุมันต่างกันนะ ตัวนี้ยิ่งใช้งานไป contact ก็ยิ่งดำ แต่ตัวนี้ใช้งาน 12 ปี contact ยังไม่ดำเลย TRIAC ของเดิมจะเป็นรูปร่างแบบนี้ เหมือนกันแบบนี้เป๊ะเลย แต่ปรากฏว่าใส่ไปแล้ว เปลี่ยนไปแล้ว TRIAC ตัวนี้ไม่ใช่ของเดิมนะ นี่ที่ผู้เฒ่าเปลี่ยนไปแล้ว เพราะที่ลูกค้าเขาเปลี่ยนมาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นลักษณะปีกแบบนี้ ของเดิมมันก็เป็นปีกละปีกแบบนี้นะของเดิมอะ ปรากฏว่า ปัญหาเกิดก็คือผู้เฒ่าไม่สามารถจัดหารูปร่างปีกแบบนี้ ที่คุณภาพสูงอะหาไม่ได้ หาไม่ได้ยังไง ร้านค้าทั่วไปไม่ค่อยมีขายนะของที่ว่า คุณภาพสูงๆหน่อย ส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ100 ซาวก็ขายกันอยู่นะ100 ซาว180อย่างเงี้ย แต่ใส่เข้าไปแล้วก็ได้ไม่นาน บางตัวก็กระจุยบางตัวก็ หลีไม่ได้ ผู้เฒ่า จัดหาไปทางกทมนะ ของร้านชื่อดังแหละ ปรากฏว่าเหมือนกันเลย คุณภาพไม่ได้ จนผู้เฒ่าตัดใจอ่ะ ใช้แบบนี้แทน ตัวแบบนี้กว่าผู้เฒ่าจะจัดหามาได้แบบของดีนะแต่ที่ผู้เฒ่าไม่มีขายนะ กว่าจะจัดหามาได้เนี่ย ก็น่าดูเหมือนกันแหละ ตัวแบบปีกตัวนี้นะ เขาจะทนกระแสประมาณ 25 แอมป์ 600 โวลต์ ที่ผู้เฒ่า Modifly ใส่ Diy ใส่เนี่ย จะทนกระแสได้ 41 แอมป์ 600 ถึง 800 โวลต์ มันก็แทนกันได้นะ เพราะว่ามันทนโวลต์ได้ แอมป์ใช้งานไม่ถึงนะ ขนาดที่ว่า 25 แอมป์ตรงนี้ก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้น 41 แอมป์ตรงนี้สบาย แล้วรู้ได้ยังไงว่าตัวนี้คือ 41 แอมป์ ตัวนี้คือ 25 แอมป์ โดยการใช้เครื่องมือของผู้เฒ่าเช็คกันละสามารถแยกออกมาได้เลยว่า ตัวนี้มันเป็นค่า 25 แอมป์ ตัวนี้มันเป็นค่า 40 แอมป์ถึง 41 แอมป์อะไรอย่างเงี้ย มันสามารถแยกได้ ทำให้เราตัดสินใจได้ จุดสำคัญของหม้อต้มเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยนะ มันอยู่ที่ bimetal ตัวนี้ด้วย นี่คือ bimetal ชนิดที่ว่า ต้องใช้มือกด reset เองนะ หลังจากที่ความร้อนมันเกินแล้วก็มันตัดอะ bimetal ตัวนี้อย่าไปเอา bimetal แบบชนิดที่ว่าไม่มีปุ่มกดตรงกลางนะ สีขาวๆนี่คือปุ่มกดตรงกลางของเขา อย่าไปเอารุ่นที่ว่าอัตโนมัตินะก็หมายความว่าพอเย็นมาปุ๊บต่ออย่างนั้นนะ bimetal รุ่นนั้นใช้ไม่ได้นะตรงนี้ จุดนี้จะต้องขึ้นและค้างเท่านั้น เพราะว่าถ้ามีการอุณหภูมิร้อนเกินเนี่ย เขาจะให้ดีดค้างเลย โดยที่ต้องแก้ไขก่อน ก่อนที่จะใช้งานต่อนะ แต่ถ้าเป็น bimetal รุ่นที่ว่าไม่มี reset ตรงกลางเนี่ยพอเย็นเขาจะต่อ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือจุดเสียจุดตรงไหน ปัญหามันอยู่ตรงไหนเราจะไม่รู้ เขาออกแบบมาเพื่อแยกตรงนี้ ถ้าเกิดว่าหม้อต้มเคยอุณหภูมิสูง เขาจะดีดค้าง ถ้าเราจะใช้งานต่อเราก็แค่กดลงเข้าไปเพื่อ reset มัน แต่อายุของเจ้า bimetal ตัวนี้ การตัดต่อเขาไม่เกิน 50 ครั้งนะ แล้วก็จะพังไปเอง หน้า contact จะพัง แต่ถ้าเป็นของแพงตัวนี้ อายุเขาหลายร้อยครั้ง กว่าจะพังนะ มันคุ้มกว่ากันเยอะ แต่ราคามันไม่ได้ไงละฝั่งของแพงนี้เขาจะมีวาล์วน้ำไฟฟ้า แล้วก็สวิตช์แบบกดนี้นะ เป็นสวิตช์ pressure คือแรงดันน้ำส่วนด้านนี้ วาล์วน้ำไม่มี วาล์วน้ำไม่มี ไอตัวที่เห็นขาวๆนี้ ก็เป็นแค่ตัวกรองเฉยๆนะ เป็นแค่ตัวกรองตะแกรงกรองน้ำอะไรพวกนี้ การทำงานคร่าวๆพอรู้แล้วเนาะ เพราะว่าระบบไฟเขาจะวิ่งอย่างนี้ และระบบน้ำ ทางนี้น้ำเข้าหม้อต้มพออุณหภูมิได้ ก็จะออกทางนี้ ของถูกกับของแพงอ่ะ ของถูกกับของแพงตรงนี้ ฮีเตอร์ก็ต่างกันนะ สังเกตดูว่าฮีเตอร์ของถูกเนี่ย จะมีอยู่2ขา 3,500 วัตต์ แต่ฮีเตอร์ของแพงเนี่ย จะมีอยู่4ขา ชุดแรกเป็นของ 3,500 วัตต์ ชุดที่2ก็อีก 3,500 วัตต์ เกือบ 7,000 วัตต์นะตัวเนี้ย หมายความว่า เราสามารถปรับความร้อนได้เลย ยังไงก็ไม่พลาด เราปรับที่ต่ำสุด หมายความว่า เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้คลิปนี้ผู้เฒ่าขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป EP หน้านะครับ ผู้เฒ่าขอบใจท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ที่รูปนิ้วมือใต้คลิป และรูปกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าในการทำคลิป ท่านผู้ชมช่วยให้ผู้เฒ่าผ่านโปรได้เร็วขึ้น อัพคลิปได้ มากกว่าวันละ1คลิป ท่านผู้ชมที่มีความประสงค์ให้การสนับสนุนผู้เฒ่า ในการจัดหาอุปกรณ์มาทำคลิป ได้ที่ QR ริมขวาล่างครับ